รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัด มหาชน บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
สามเณรรากแก้ว ตั้งจิตแน่แน่ว มันฝึกฝน ขยันฝึกหัดดัดตน ท่องมนต์ มีระเบียบวินัย ตื่นเช้าออกบิณฑบาต เป็นศาสนาทายาทแก้วผ่องใส ไหว้พระสวดมนต์ดลใจ อยู่ในภาวนาสมาธิคุณ รากแก้ว
พบกับบันทึกความทรงจำของเหล่าสามเณรองค์น้อย ตลอด สามสิบ วันแห่งการดำเนินตามรอยบาทพระศาสดา วันนี้ในรูปแบบ ดี วี ดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ เห็นอ้อมนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะยืนอยู่หรือบางวันก็อาจจะนั่งนะคะ อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของธรรมสถาน wat praram9 นะคะ ที่ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเคยมาปฏิบัติบ้างนะคะ หรือบางคนก็คุ้นเคยจากการที่เราได้เจอเจอกันสัปดาห์ละวันแบบเนี้ยนะคะ เราจะมีการพูดคุยกันอยู่เสมอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใครที่เคยนึกว่า เอ๊ะ ลอยนั่นลอยนี่ลอยโคมลอยกระทงลอยเคราะห์ลอยโศกมันลอยได้จริงๆเหรอกระทงเนี่ยลอยได้เพราะเราจับต้องได้ใช่ไหมคะลอยโคมเราก็ลอยได้เพราะมันก็จับต้องได้แต่ลอยเคราะห์เนี่ยมันลอยได้จริงหรือเปล่าและถ้าลอยได้แล้วลอยยังไงนะคะไปติดตามกันในช่วงของปัญญาสร้างสุขค่ะ
เพื่อความสะดวกในการสนทนาเชิญนั่งด้านบน
นมัสการ ขอบพระคุณ
อืม
นมัสการหลวงพี่นะคะ
เชิญพร
ขอโอกาสค่ะเมื่อกี้ตอนเปิดรายการนะคะอ้อมก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ การลอยกระทงนะคะว่ากระทงเนี่ยเราเป็นสิ่งที่เราลอยได้ลอยโคมนะคะภาคเหนือยี่เป็งเราก็ลอยได้จับต้องได้อันนี้รู้แล้วแต่เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้แต่ถ้าลอยเคราะห์ลอยโศกเราจับต้องไม่ได้มันทำได้จริงๆไหมคะเราไม่ได้ยินคำนี้บ่อยๆ
เจริญพรก็จริงๆคนในสมัยก่อนก็ได้รับอิทธิพลมาจากทาง ศาสนาจากประเทศอินเดียค่อนข้างมาก อินเดียเนี่ยเขาจะบูชาเรื่องของน้ำบูชาเรื่องของไฟ
ค่ะ
ถือว่าเทพเขา อยู่ในน้ำเทพอยู่กับไฟอยู่กับ แสงธรรมชาติต่างๆอยู่กับต้นไม้นะ
ธรรมชาติป่ะคะ
ก็คิดว่าเวลาเขามีทุกข์ขึ้นมาเวลาเขาไม่สบายใจร้อนใจขึ้นมาเขาก็คิดว่าเทพเหล่านั้นเนี่ยน่าจะช่วยเขาได้โดยการที่นำเอาเครื่องไปสักการะไปอ้อนวอนไปบวงสรวง
อืม
แล้วก็ขอให้เทพเหล่านั้นมาช่วยเขาให้เขาพ้นทุกข์ให้เขาได้คู่ครองดีให้เขาได้งานดีๆให้เขาโชคดี
ค่ะ ค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าตอนนั้นเหล่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในการบูชาเทพหรือว่าบูชาที่เขาใช้วิธีบูชายัญหรือว่าบูชาไฟใดๆก็ตามในช่วงเวลานั้นตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีพุทธศาสนาแต่เป็นเรื่องของ ลัทธิหรือเปล่าคะ
เจริญพรช่วงนั้นเป็นช่วงที่ก่อนพระพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นคนก็ยังนิยมที่จะไปบวงสรวงอ้อนวอนแล้วก็ขอเช่นนั้นอยู่แต่เมื่อไปขอเช่นนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงเห็นว่าไม่น่าจะใช่ทางที่ถูกต้องนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราน่าจะมาศึกษาดูว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าทุกอย่างที่เป็นความทุกข์ไม่สบายใจไม่สมหวังที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดมาจากเหตุ
ค่ะ
เราไปศึกษาดูเหมือนกับหลักเหตุและผลหลักวิทยาศาสตร์เอ๊ะเพราะมีเหตุนี้ถึงมีผลนี้เกิดขึ้นเราต้องไปดูอ๋อเพราะเราไปทำแบบนี้ถึงได้ผลแบบนี้
ค่ะ
แม่น้ำอาจจะไม่เกี่ยวกับการไปทำทุกข์ตรงนั้นก็ได้ต้นไม้อาจจะไม่เกี่ยวกับการทำทุกข์ตรงนั้นก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ท่านก็เลยบอกให้เลิกในการที่จะไปบวงสรวงอ้อนวอนขอคนอื่น
เหมือนน้องเคยอ่านเจอเกี่ยวกับช่วงในพระพุทธประวัตินะคะที่บอกว่า เมื่อ เมื่อสมมุติว่าได้รับอะไรหรือว่าอยากชนะอะไรก็ฆ่าวัวฆ่าอะไรถวายกันใช่ไหมคะพระพุทธองค์น่าจะไม่เห็นด้วย
เชิญพรแต่ก่อนมี ไม่ไม่ไม่ทรงเห็นด้วยแล้วก็เป็นการผิดศีลด้วยซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันช่วยอะไรกับการงานหรือชีวิตเราไหมไม่ได้ช่วยกลับช่วยทำชีวิตเราแย่ลงเพราะไปฆ่าสัตว์ไปทรมานสัตว์นะ
ค่ะ
มันเป็นการหลงผิดเป็นอวิชชา
คือถ้ามองแง่หนึ่งมันได้ศรัทธาใช่ไหมคะ คือเขาศรัทธาเขา คือเขาอาจจะขาดในแง่ของความมั่นใจ
เชิญพร
ไปได้ความมั่นใจข้อนั้น แต่ในเชิงของความเมตตาต่อผู้อื่น อันเนี้ยถือว่าไม่เมตตา เพราะว่าแพะก็เป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิต
เจริญพร
นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์พยายามจะตรัสสอนเหรอคะ
จริงๆเป็นเป็นความกลัวของคนคนอยากจะพ้นทุกข์อยากจะพ้นความกลัวแต่กลับไปได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนพระองค์ทรงเห็นแล้วไม่ถูกต้องเลยทรงสอนว่าจริงๆแล้วการที่จะดับทุกข์ได้ต้องดับที่เหตุของทุกข์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไปดับที่สิ่งที่ไม่ใช่เหตุของทุกข์
อ๋อ
ถึงเป็นคำว่าจับแพะจับแพะไงครับ
อ๋อ
เพราะแพะไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไปจับแพะมาเนี่ยเอาแพะมาตัดคอแล้วก็ให้เลือดพุ่งออกมา
เออค่ะ ค่ะ
แพะเกี่ยวอะไรกับเราบอกว่าชีวิตเราจะได้ดีขึ้นร้านค้าเราจะได้ดีขึ้นมันเกี่ยวไหมกับการแพะตายแล้วเราจะดีขึ้น
เขาเรียกแพะซวยค่ะ
แพะแพะไม่เกี่ยวไม่รู้เลยแต่ไปเชื่อแบบนั้นก็ไปจับแพะมาแล้วก็มาตัดมาฆ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องที่เราควรจะทำเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องรู้ว่าเหตุของทุกข์อยู่ที่ไหนตรงนี้สำคัญที่สุดนะ
เออ อ๋อ ค่ะ
นั้นการบอกว่าไปสะเดาะเคราะห์ไปลอยเคราะห์ไปลอยโศกไปทำอะไรต่างๆที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเหตุ
อ๋อ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเหตุของของทุกข์ของเรานะแต่มันเป็นการทำสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากเหตุของทุกข์เพราะฉะนั้นเหตุต้นเหตุเนี่ยก็ยังมีอยู่ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นอยู่แต่การไปทำอย่างนั้นเราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวปัญหาจะหายไปเราคิดมาเองเราสบายใจขึ้น
ค่ะ คือแค่ปรับใจ ไปกระตุ้นให้ใจเรามันฮึกเหิมขึ้นหน่อย
ถูกต้อง
หรือปลอบใจตัวเอง ปลอบประโลมกันไปว่า เดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเหมือนเราหาวิธีมาหลอกตัวเอง
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้นนะเราไปทำมาแล้วนะไปตัดคอมาแพะมาแล้วเอาหัวหมูไปบวงสรวงมาแล้วหรือว่าไปเซ่นไหว้ไปแก้บนแก้อะไรมาแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นจิตวิทยาเป็นหลักวิทยาที่คนไปคิดขึ้นมาเองแต่ถามว่าจริงๆแล้วตามหลักเหตุและผลหรือหลักวิทยาศาสตร์มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ค่ะ มันอยู่ที่การกระทำใช่ไหมคะ?
เจริญพรถูกต้องมันอยู่ที่การกระทำเพราะฉะนั้นเราคงต้องกลับมาถ้าเราเป็นชาวพุทธ
ค่ะ
ศาสนาพุทธจริงๆ
ค่ะ
คือหลักอริยสัจสี่ประการ
ค่ะ ค่ะ
มาดูซิทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคืออะไร
ค่ะ หลวงพี่คะ ถ้าอย่างงั้นมันเป็นไปได้ไหมคะว่าการลอยกระทงที่เราอธิษฐานกัน มันก็มีนัยยะได้ว่า ขอบคุณพระแม่คงคา ก็คือขอบคุณในธรรมชาติ ระลึกรู้ในธรรมชาติว่ามีบุญคุณให้เราได้อาบได้กินได้ดื่มมีชีวิตอยู่ ถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ย เราก็จะไม่มีชีวิตอยู่ได้แบบนี้
เจริญพร
เราต้องรู้จักที่จะใช้และรู้จักขอบคุณและเคารพสิ่งต่างๆ และใช้อย่างรู้กตัญญู อันนี้เป็น เป็นนัยยะหนึ่งได้ไหมคะหลวงพี่
เจริญพรมีการลอยกระทงก็คือการแสดงความเคารพกับเจ้าแม่คงคานะ
ค่ะ
เห็นไหมคำว่าคงคานี่ก็เป็นชื่อแม่น้ำ
ใช่
ชื่อแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ในประเทศอินเดียนะคืออีกมุมหนึ่งเราก็ต้องเห็นว่า
ค่ะ
น้ำถือว่าเป็นสายเลือด
ค่ะ
หล่อเลี้ยงแผ่นดิน หล่อเลี้ยงประเทศ วันนี้ตัวเรามีน้ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลือดสมองไปทั่วตัว
เราขาดน้ำไม่ได้
ขาดน้ำไม่ได้ ขาดน้ำแค่แป๊บเดียววันเดียวก็แย่แล้วนะแต่ขาดอาหารเนี่ยอดได้ถึงเจ็ดวันแต่น้ำมีแค่วันเดียวก็เสียชีวิตได้
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ การไปลอยกระทงนั้นไม่ได้บอกว่าไปลอยเคราะห์
ค่ะ
ไม่ได้ไปลอยโศก หรือว่าไปลอยเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป แต่มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรากำลังบูชา
ค่ะ
เหมือนกับเราไปกราบสักการะ ทำไมเราเอาดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมมาบูชาพระ
ค่ะ
เพราะดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมนั้นถือว่าเป็นเครื่องประณีต เป็นของที่แสดงเห็นถึงการเคารพสักการะบูชากับพระภิกษุสงฆ์
ค่ะ
กับพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าก็ดี หรือบางครั้งเราก็เห็นเป็นไปสักการะพระธาตุก็ดี เพราะฉะนั้นการบูชาเหล่านี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เราเห็นว่าระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย
ค่ะ ค่ะ
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
ค่ะ
พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และก็พระสังฆคุณ
ค่ะ
เช่นเดียวกันน้ำที่ไหลไปไหลมาที่บางทีเราก็เอาของไม่ดีเทลงไปบ้าง
ลงไป
น้ำเสียปล่อยจากบ้านเราก็ไปลงที่
ค่ะ
แม่น้ำใช่ไหม
ค่ะ
สารเคมีต่างๆที่มาจากโรงงานบำบัดเสร็จแล้วเหลือบ้างไม่เหลือบ้างก็ลงไปสู่แหล่งน้ำ แต่เวลาเราจะใช้จะบริโภคน้ำจากคลองประปาก็มาจากแม่น้ำ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครื่องระลึกรู้ว่าถ้าเราบูชากับสิ่งใดควรจะทำสิ่งที่ดีกับสิ่งนั้น
กตัญญูรู้คุณใช่ไหมคะ?
ถูกต้องเหมือนกับเราเอาดอกไม้ธูปเทียนไปถวายพระไปบูชาพระไปกราบบูรพาจารย์เรา เราก็ต้องประพฤติตนให้ดีต่อท่านนะเป็นเครื่องระลึกถึงบูชาสิ่งใดทำดีกับสิ่งนั้น
อ๋อ ก็คือเรา อ่า เราไปขอขมาพระแม่คงคาว่า เราอาจจะเคยล่วงเกินใด ๆ อันนี้เราก็ระลึกรู้ว่า เราเคยใช้น้ำฟุ่มเฟือยยังไง เราทำน้ำสกปรกยังไง เราโตมาได้เพราะน้ำได้อย่างไร
เจริญพร
เราก็ควรจะระลึกรู้ ไม่ใช่ว่าไปถึงไปไหว้แล้วก็เอาแต่ขอ ๆ ๆ ขอให้ลูกเจริญ ทุกข์โศกขอให้มันไป ๆ ๆไปกับน้ำ
อันนี้น่าจะผิดทาง
ใช่ไหมคะ แล้วก็บาง หลาย ๆ ครั้งจะมีว่า ขอให้ทุกอย่างสิ่งไม่ดีลอยไปกับน้ำให้หมดแต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองจะประพฤติอย่างไร
อืม ให้ดีกับน้ำ บางคนเอาเหรียญใส่เอาอะไรใส่บอกให้รวย
ใช่ไหมคะ
ขอให้โชคดี ขอให้เงินทองไหลมาเทมา
ใส่หลึงหนึ่ง จะขอล้านสอง
ลงทุนน้อยแต่หวังผลกำไรมาก อันนี้ก็คงจะเป็นไปได้ยากในหลักของความเป็นจริงนะ
ค่ะ เนี่ย หลายๆ ครั้งเราไปเฝ้าขอในสิ่งที่เราบอกว่าเราไปขอขมา แต่ดูแล้ว ขอเอามา ขอเอามาไม่ได้ขอขมาใครเลย
<chuckles>
จะขอเข้ามาอย่างเดียว
เจริญพร
ขอเข้าตัวเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นเลยจริงๆว่าประเพณี
ค่ะ
พิธีกรรมต้องเข้าใจศึกษาวัฒนธรรมดูให้ดีว่าทำเพื่ออะไร
อืม
จริงๆไปทำเพื่อให้เราระลึกนึกถึง
ค่ะ
ไปบูชาสิ่งที่ดีสิ่งที่มีคุณกับเราเหมือนเราไปกราบคุณพ่อคุณแม่ถามว่าทำไมเราเอาพวงมาลัยไปกราบคุณแม่คุณพ่อในวันแม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรานึกถึงว่าท่านให้ชีวิตเรามา
ค่ะ
ท่านเลี้ยงเรามาเรามีโอกาสเราเลี้ยงท่านต่อเหมือนกันถึงวันลอยกระทงเนี่ยเอากระทงเนี่ยเห็นไหมเสียบธูปเทียนเหมือนกันเลย
ใช่
เป็นดอกไม้เหมือนกันเลยเพียงแต่ถ้าลอยพวงมาลัยจะจมใช่ไหมก็เลยทำให้อยู่ในวัสดุที่ลอยน้ำได้
แต่งเสียสวยเชียว ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ไปบูชาเหมือนว่าน้ำเนี่ยมีคุณกับเรานะ
ค่ะ
ทั้งเกษตรนะทั้งอุตสาหกรรมใช้น้ำหมดอุปโภคบริโภค
ค่ะ ค่ะ
ไปบูชาว่าเราเนี่ยขอเข้ามาหนึ่งขอเข้ามาสองไปบูชาว่าเราเคยทำอะไรไม่ดีไปเคยทิ้งของเสียปฏิกูลลงไปจากนี้ไปแล้วก็จะพยายามไม่ทิ้งหลีกเลี่ยงเราไปบูชาว่าเราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะมีน้ำถ้าน้ำไม่มีเราเคยน้ำไม่ไหลที่บ้านไหมปั๊มน้ำเสียประปาแตก
อืม โอ้โฮ เข้าห้องน้ำน้ำตาแทบไหลค่ะหลวงพี่ลำบากค่ะ
ลำบาก ลำบากนะตอนที่น้ำไหลอยู่เราไม่รู้สึก
อืม
ตอนที่ไฟยังติดอยู่เราไม่ค่อยรู้สึกแต่วันที่น้ำไม่ไหลโอ้โหเหนียวตัวไม่ได้อาบน้ำ
มีเป็นปกติเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงความไม่ปกติ
อืม ถูกต้องใช่
แต่พอมันมีความไม่ปกติแทรกเข้ามาเพียงชั่วแวบเดียว
เราจะรู้ทันทีเลยว่าสิ่งนั้นมีค่าสิ่งเหล่านี้บางทียังนึกไม่ได้โอ้ก็น้ำไหลอยู่ปล่อยไปไปสนใจทำไมแหล่งน้ำไปเก็บน้ำกันทำไม
ค่ะ ค่ะ
น้ำก็เปิดทิ้งกันบางคนที่บ้านเปิดน้ำโกนหนวดอาตมาเคยเห็นที่นี่ที่ธรรมสถานเราก็ยังเคยไปบอกโยมประหยัดน้ำเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็โกนหนวดไปเรื่อยจริงๆไม่ได้ใช้น้ำหรอกขี้เกียจปิดคือเปิดตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ปิดแล้วก็เปิดทิ้งไว้
ก็จะแค่ล้างใบมีดโกนสักแป๊บหนึ่ง
ใช่
จริง ๆ ก็หาอะไรรองไว้สักหน่อย
ลองไว้สักหน่อยก็ได้เปิดจนโกนเสร็จน้ำก็ทิ้งอยู่อย่างนั้นแล้วก็เอาใบมีดโกนล้างสุดท้ายคือต้นกับท้ายใช้นิดเดียวแต่เปิดตรงกลางประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบ นาที
เพราะเรายังประมาท และเราเชื่อว่าน้ำยังไม่หมดโลกตราบใดที่ฝนตก แต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะเรียกน้ำมาใช้ได้ตลอดเวลา ตราบใดที่เรายังพึ่งพากับเทคโนโลยีอะไรบางอย่าง ไอ้วาล์วปิดสวิตช์บางทีมันก็เสียได้
เจริญพร
สั่งจ่ายน้ำไม่ได้ก็มีนะคะ และหลาย ๆ ครั้งค่ะ อย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชมว่า เวลาเราไปอธิษฐานเจ้าแม่คงคานู่นนี่นั่น เราขอทุกอย่าง แต่เอาว่ามันก็มีนัยยะที่ว่า เรารู้ว่าอะไรไม่ดีขอให้ลอยออกไป แต่ถ้าเราเอาพึงสังวรแล้วมานั่งคิดว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เรากังวลเราวิตกนั้นเหตุมาจากอะไร
เจริญพร
แล้วเราเพียรที่จะแก้ไขปรับปรุง อันนี้เราก็จะได้ประโยชน์จากการไปลอยเคราะห์ของเราได้เหมือนกันนะคะ
เจริญพรใช่ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นทุกข์แหมสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกแย่เราไม่ไหวแล้วแทนที่เราจะเสียเวลาไปซื้อหัวหมู
อือฮึ
ไปซื้ออะไรมาก็แล้วแต่นะที่เราจะไปลอยเคราะห์ลอยโศกซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ต้นเหตุอะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาเวลานั้นกลับมาดูว่าต้นต้นเหตุของทุกข์อยู่ที่ไหนแล้วก็เข้าไปหาทางแก้ได้รู้ทุกข์ก็เมื่อรู้ทุกข์ก็ไปดูสมุทัยคือเหตุของทุกข์แล้วก็ไปดูนิโรธนิโรธคือทางวิธีไหนทางไหนที่จะมาจัดการกับทุกข์ได้แล้วก็ปฏิบัติซะก็เดินไปสู่มรรคปฏิบัติทางดับทุกข์นั้นซะทุกข์นั้นก็จะได้หมดไปถ้าเราทำเช่นนี้ได้ก็เท่ากับว่าการที่เราไปลอยทุกข์ลอยโศกหรือว่าเราจะไปลอยกระทงเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
สัญลักษณ์ทำให้เห็นว่าเราระลึกรู้ในความทุกข์ในปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งนะว่าจากนี้ไปเราจะไม่ไปทิ้งขยะนะ น้ำไม่ดีน้ำเสียนะเราจะไม่ปล่อยสารพิษลงแหล่งน้ำนะอีกอันหนึ่งก็ทำให้เราได้คิดว่าอ๋อเราต้องกตัญญูรู้คุณกับผู้ที่มีพระคุณนะถ้าเราดูแลท่านดีท่านก็จะอยู่กับเราดีถ้าคิดอย่างนี้ได้มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องไปบนบานศาลกล่าวแต่มันจะเป็นการกระทำของเราที่มันเป็นเหตุเป็นผลและจะทำให้เราเกิดปัญญาและสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นใครที่ชมรายการของเราอยู่ ใครที่คิดกำลังจะไปสะเดาะเคราะห์ ใครที่กำลังคิดว่าจะไปลอยทุกข์ลอยโศก จะไปทำพิธีบวงสรวงต่างๆเนี่ยลองมองอีกมุมหนึ่ง อยากลองให้มองดูนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บังคับนะ
ค่ะ
มองอีกมุมหนึ่งดูซิมองให้เห็นเหตุดูซิว่าเหตุนั้นมันเกิดจากอะไรทำไมเราถึงโชคไม่ดี
ค่ะ
ทำไมเราถึงดวงไม่ดีแล้วลองดูซิว่าเหตุนั้นจะแก้โดยหลักอย่างไรหลักศาสนาของเราเนี่ยใช้หลักไหนเข้าไปแก้ถ้าท่านแก้ได้ด้วยตัวท่านเองจากนี้ไปท่านก็ไม่ต้องไปพึ่งใครให้สะเดาะเคราะห์ให้ท่าน
ค่ะ
ตัวท่านนี่แหละจะแก้ไขเคราะห์กรรมที่ไม่ดีของท่านเองได้จากการปฏิบัติ
ค่ะ เพราะฉะนั้นลอยกระทงจะปีนี้ปีหน้าหรือปีไหนๆนะคะ บางทีอาจจะไม่ต้องหนึ่งคนหนึ่งกระทงค่ะเราร่วมกันได้เจ้าแม่พระแม่คงคาอาจจะบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาลอยก็ได้แค่ระลึกรู้ในการใช้น้ำการดูแลน้ำท่านก็น่าจะมีความสุขได้เหมือนกัน
เจริญพร
นะคะวันนี้ขอบพระคุณหลวงพี่ค่ะใครที่มีเคราะห์อยู่มีทุกข์อยู่อยากจะลอยหาต้นเหตุให้เจอและตัดทิ้งมันก็จะลอยออกไปได้เหมือนกันนะคะขอบพระคุณหลวงพี่ค่ะ
ได้อนุโมทนาบุญนะ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
สนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน บริษัท พี ที ที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
ใครที่เคยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์หรือเอ๊ะจะนอนแล้วนอนไม่หลับยังไงมันมีความสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่านะคะไปติดตามในช่วงของธรรมะชิวๆค่ะ
ครับผมชื่อประยุทธ์สุภวราพงศ์นะครับ วันนี้มีคำถามจะมากราบถามหลวงพี่นะครับ ว่าการสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ย ได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้อาตมาภาพอยู่ที่ เมืองไฮวิคคัมประเทศอังกฤษ อากาศเย็นสบายเป็นฤดูใบไม้ผลิ ถ้าท่านได้มาชมก็จะเห็นความงามของธรรมชาติที่นี่ ที่ที่ยืนอยู่ขณะนี้เป็นริมแม่น้ำเทมช่วงบนก่อนจะไหลผ่านไปกรุงลอนดอน คำถามที่มีผู้ถามเข้ามา ว่าก่อนนอนเนี่ยสวดมนต์มีประโยชน์อะไร ก็ขอตอบว่ามีประโยชน์ทางด้านจิตใจอย่างมาก อย่างน้อยที่สุดเนี่ย จิตที่เคยพลุกพล่านอยู่ทั้งวันตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็น มีเรื่องรักโลภโกรธหลงอิจฉาพยาบาท โต้เถียงรุนแรง มีทั้งโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังกัน ก็จะบรรเทาเบาบางสงบเย็น นิ่งลงตกตะกอนเหมือนกับเรา ถูกเขย่า ทั้งวันแก้วน้ำที่มันขุ่นเนี่ยยิ่งเขย่ามันก็ยิ่งขุ่นแต่พอตกตอนเย็นมาก็คือตั้ง แก้วน้ำเนี่ยเอาไว้นิ่งๆแล้วก็ใส่สารส้มลงไปตะกอนก็จะนอนก้นน้ำข้างบนก็จะเย็นใส การสวดมนต์ก็เปรียบเสมือนกับการเราที่เราใส่สารส้มลงไปในชีวิตจิตใจของเรานั่นเอง ขอเจริญพร
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม ดินฟ้าอากาศและเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โชคดีที่คนไทย มีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในโครงการพระราชดำริมากมาย เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา การไม่หยุดคิดค้นเพื่ออนาคตที่ดีและยั่งยืนของพระองค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเดินตามตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากรมปตท.
สนับสนุนโดย โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ ผลิตภัณฑ์ตราดอกบัวคู่ น้ำผึ้งเวชพงศ์
มาถึงช่วงธรรมะคนดังนะคะ คนสวยของอ้อมค่ะ คุณป๊อกปิยธิดานะคะ เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตได้น่าสนใจค่ะ ดูเรียบๆง่ายๆ แต่ในใจนั้นนะคะ เธอต้องมีหลักอะไรสักอย่างละค่ะ ที่ทำให้ชีวิตของเธอเป็นไปได้อย่างเรียบง่ายขนาดนั้นนะคะ ไปติดตามกันในช่วงของธรรมะคนดังค่ะ
ค่ะสำหรับหลักธรรมะของป๊อกนะคะก็ส่วนใหญ่นะปัจจุบันนี้ก็มักจะระงับความโกรธค่ะแล้วก็ระงับความอยากความอยากได้อยากมีอยากเป็นทั้งหลายของเรานะคะให้อยู่ในความพอดีแล้วก็รู้จักพออย่างเรื่องความโกรธเนี่ย ตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นการขับรถซึ่งบางทีด้วยมารยาทของการขับรถของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็ต้องระงับแล้วก็เข้าใจว่า ทำความเข้าใจกับเขาแล้วคิดหาเหตุผลเพื่อที่ทำให้เราสบายใจนะคะแล้วก็อย่างเรื่องความอยากมีอยากเป็นทั้งหลายมันเป็นน่าจะเป็นจุดแรกของการที่เราทะยานอยากอยากมีรถเหมือนคนอื่นเขาอยากมีบ้านมีกระเป๋าสวยๆเหมือนอย่างคนอื่นเขาซึ่งอันนี้คือถ้าเราระงับความอยากได้และเราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันที่เป็นเรารู้จักตัวเองให้มากที่สุดก็น่าจะทำให้มีความสุขค่ะ
ขอเชิญร่วมสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในอุปถัมภ์ของมูลนิธิส่งเสริมสามเณร wat praram9กาญจนาภิเษก รับเหรียญพระชันษาหนึ่งร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเป็นที่ระลึก หนึ่งร้อยปีมีครั้งเดียว รวมทำบุญได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา
เอานะคะก่อนที่จะลากันแล้วไปเจอกับคำถามของสัปดาห์นี้เราไปดูเฉลยกันก่อนนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ มาช่วงท้ายจริงๆแล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องของคำถามประจำสัปดาห์นะคะพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เมื่อพระชนมายุเท่าไหร่ระหว่าง สามสิบห้า หรือว่า สี่สิบห้า ค่ะรีบตอบคำถามมาเลยนะคะจะได้เป็นเจ้าของรางวัลตรงนี้ค่ะครบถ้วนนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการสนทนานะคะการไขข้อข้องใจของคุณผู้ชมหรือว่าการได้ติดตามว่าคนอื่นๆเขามีหลักในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะคะบางครั้งก็อาจจะตรงกับเราบางทีอาจจะไม่ตรงแต่เราจะได้นำมาปรับเพื่อให้ชีวิตของเราก็ราบเรียบขึ้นง่ายขึ้นมีความสุขขึ้นได้เหมือนกันค่ะวันนี้อ้อมคงจะต้องขอลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาธรรมะสวัสดีค่ะ